สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง notkiki อีกแล้วนะครับ วันนี้น็อตนะครับจะพาทุกคนไปเก็บพุทราป่าข้างทางกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ทุกคนดู มันมีเยอะมาก ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ ดูดูดู สีสวยมาก พุทราป่านะทุกคน มันเป็นพุทราเม็ดเล็กๆ ดูสิ น่าอร่อย น่าอร่อย มันจะมีพุทราป่ากับพุทราที่มันตามบ้านที่มันเป็นพุทราเม็ดใหญ่ๆ แต่ตัวนี้เป็นพุทราเม็ดเล็กนะครับ ประมาณ ประมาณห้าเซน ประมาณนั้น น่ารัก น่ารัก มาครับทุกคน เราจะกินให้ดู ทุกคนเคยกินไหม อร่อยนะ ดูผลนี้เป็นผลนี้ อืม อืม โคตรเปรี้ยว อืม เปรี้ยวมากเลยทุกคน แต่ว่าอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากนะครับ ดูผลนี้ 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 อร่อย ข้อดีของพุทราป่านะครับ มันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆอ่ะทุกคน เนี่ย เจอลูก อร่อยมาก อืม แบบไม่สุกก็มี อืม อร่อยมาก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปหาพุทราป่าข้างทาง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตามให้น็อตด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย